เพิ่มสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เร็วแรงแบบสุดๆ ทุกเครือข่าย ใครที่มีปัญหาเน็ตช้าเน็ตอืด ไปดูวิธีกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรากลับขึ้นมาเร็วแรง เราจะต้องไปทำการทดสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนทำกันก่อน ทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องทำตามเหมือนที่ครูหนึ่งด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าหลังจากที่เราเซตการตั้งค่าที่ครูหนึ่งจะแนะนำพวกเราแล้วเนี่ย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราเซตไปแล้วมันแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ เราจะได้ช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะครับว่ามันเร็วแรงจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วเร็วขึ้น หรือว่าแย่ลงกว่าเดิมยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ด้วยนะครับอ่ะในที่นี้เดี๋ยวเราจะไปทำการตรวจเช็คความแรงอินเทอร์เน็ตของเราก่อนนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งใช้สัญญาณจากซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้อยู่เห็นไหมครับ ไม่ได้ใช้สัญญาณจาก Wi-Fi นะครับ ก็ให้เราไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ F A S T fast dot com ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดที่คีย์บอร์ดไป จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ในระหว่างนี้เราก็รอครับ เขาจะทำการเช็คความเร็วแรงอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ เราก็รอให้เขาเช็คให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากที่ครูหนึ่งพาพวกเราทำการเซตการตั้งค่าที่มือถือแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเช็คแบบนี้อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันแล้วว่าระหว่างก่อนทำกับหลังทำนั้นเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราทราบความแรงอินเทอร์เน็ตของเราแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็กดออกไปเลยครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำการเซตการตั้งค่าในตัวมือถือเรานะครับ เพื่อให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วให้เราไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต แล้วให้เราไปที่การ์ดหรือว่าซิมการ์ดเครือข่ายโทรศัพท์มือถือตัวนี้ครับ ให้ไปที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าของใครเป็นคำว่าซิมการ์ดก็กดเข้าไปที่ซิมการ์ดที่เราใช้อยู่ครับ เราจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ซึ่งมือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ในที่นี้ของครูหนึ่งเนี่ยมันจะมีซิมหนึ่งซิมสองถ้าของใครมีซิมเดียวก็เลือกซิมเดียวตัวนั้นได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าของใครมีซิมหนึ่งซิมสองเนี่ยแล้วท่านผู้ชมเนี่ยใช้ซิมเน็ตจากซิมช่องไหนอยู่ ในที่นี้ครูหนึ่งใช้ซิมเน็ตจากซิมหนึ่งตัวนี้เราก็กดเลือกซิมหนึ่งไปเลยครับ แล้วให้เราเลื่อนหาครับ ชื่อจุดเข้าใช้งานนี่ ในที่นี้ครูหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อจุดเข้าใช้งาน กดเข้าไปครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ หน้านี้เขาเรียกว่าหน้า apn ซึ่งเมนูของท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะแตกต่างจากของคู่หนึ่ง เพราะว่ามือถืออาจจะต่างรุ่นต่างยี่ห้อกันนะครับ ยังไงก็ให้เข้ามาในหน้าของ apn ให้ได้แบบนี้นะครับ ซึ่งของคู่หนึ่งเนี่ยมันเข้ามาที่ชื่อจุดใช้งานใช่ไหมครับ ไอ้ตรงนี้แหละที่มันอาจจะต่างกันนะครับ ยังไงก็พยายามหาในหน้านี้ให้ได้ครับ หน้านี้จะเขียนว่า apn นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง apn เนี่ยเขาก็จะมีจากโรงงานจากเครือข่ายที่ท่านผู้ชมใช้อยู่เนี่ยเขาสร้างมาให้อัตโนมัติอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งใช้ซิม ais อยู่ มันก็จะถูกเลือกแบบนี้ ในที่นี้เนี่ยเราจะไม่เข้าไปทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขการตั้งค่าของโรงงานเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถกลับมาใช้การตั้งค่าตัวเดิมได้อยู่นะครับ ดังนั้นครูหนึ่งจะพาพวกเราสร้างขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งครับ เพื่อให้เราสะดวกต่อการใช้งานนะครับอ่ะในที่นี้ให้เราไปหาเครื่องหมายบวกครับ ในที่นี้ของครูหนึ่งอยู่ตรงนี้ กดบวก แล้วสร้าง apn ตัวใหม่ขึ้นมาตามที่ครูหนึ่งจะแนะนำดังต่อไปนี้ครับ ชื่อกดไปที่ชื่อครับ แล้วพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ สี่จุดสี่จุดแปดจุดแปด ตามนี้นะครับ แล้วกดตกลง ตัวต่อมาครับ apn แล้วให้เราพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ สี่จุดสี่จุดแปดจุดแปด เว้นวรรค ห้า G ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง ตัวต่อมาครับ เซิร์ฟเวอร์ กดเข้าไปครับ ให้พิมพ์ลงไปตามนี้ครับ w w w g o o g l e c o m ก็คือ w w w google com ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง แล้วเลื่อนลงไปครับ ไปหาประเภท apn นี่ครับ ประเภท apn ให้เรากดเข้าไปครับ บางเครื่องเนี่ยมันจะมีเป็นตัวเลือกให้เราเลยนะครับ ถ้าเครื่องของท่านผู้ชมท่านใดนะครับ เป็นตัวเลือกให้เราเห็นนะครับ ก็ให้เราเลือกคำว่า default นะครับ แต่ในที่นี้เครื่องของครูหนึ่งเนี่ยมันไม่มีตัวเลือกให้เลือก ดังนั้นเนี่ยให้เราพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ D E F A U L T default ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง ตัวต่อมาครับ Protocol apn กดเข้าไปครับ ให้เราเลือก ไอ พี วี สี่ slash ไอ พี วี หก ตัวนี้ครับ ถ้าของใครนะครับไม่มีตัวเลือกแบบของครูหนึ่งนะครับ ก็ให้พิมพ์ลงไปครับ ถ้าเกิดว่ากดขึ้นมาแล้วมันเป็นมันไม่ได้เป็นตัวเลือกแบบนี้ แต่มันเป็นบรรทัดเดียวให้เราเขียนหรือพิมพ์ลงไปนะครับ เราก็พิมพ์ไปตามนี้เลยครับ ไอ พี วี สี่ สแลช ไอ พี วี หก ตามนี้นะครับ อ่าในที่นี้ของครูหนึ่งมีก็เลือกตามนี้เลย ถ้าใครมีเหมือนของครูหนึ่งแบบมีตัวเลือกให้ติ๊กอะครับ ก็ติ๊กแบบนี้ไปเลยนะครับอ่ะในที่นี้ครูหนึ่งติ๊กแบบนี้แล้วนะครับอ่าตัวต่อมาครับโปรโตคอลการโรมมิ่ง apn ตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไป ในที่นี้นะครับ เราจะไปเลือกที่ ไอ พี วี สี่ สแลช ไอ พี วี หก ตัวนี้นะครับ ตัวที่สาม จะเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับอ่าเลือกตัวนี้ ตัวต่อมาให้ไปที่ bearer กดเข้าไปครับ เขาจะถูกติ๊กว่าไม่ระบุอยู่แบบนี้ ให้เราติ๊กเครื่องหมายไม่ระบุออกครับ แล้วให้ติ๊กเลือกตามนี้ ตัวแรก S S P A P ตัวนี้ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไป ตัวที่สอง S S P A ตัวนี้ครับ ตัวที่สาม U M T S ตัวนี้ครับ U M T S ตัวนี้ ตัวที่สี่ E S R P D ตัวนี้ครับ กดติ๊กขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้ได้ทั้งหมดสี่ตัวตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง หลังจากนี้แล้วให้เราไปกดที่จุดสามจุด เครื่องของท่านผู้ชมอาจจะอยู่ด้านล่างอยู่มุมซ้ายหรืออยู่มุมขวานะครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งจุดสามจุดคือจะอยู่มุมขวาบนแบบนี้นะครับ ดังนั้นให้กดไปที่จุดสามจุดครับ แล้วเลือกบันทึก เขาจะเด้งกลับไปที่หน้าการตั้งค่า apn ตัวแรกของเรานะครับ ซึ่งจะมีเน็ตจากตัวเครื่องที่เขาระบุไว้ให้เราตัวแรกมันจะถูกจุดไว้แบบนี้นะครับ อย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ข้างต้นนะครับ และตัวที่คุณหนึ่งแนะนำให้พวกเราเซตตั้งค่านะครับ มันจะไปอยู่ตรงนี้แล้วแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้พวกเรามาดูการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อเรากดเลือกตัวนี้นะครับ สัญญาณเน็ตของเราเนี่ยมันจะหายไป แล้วมันจะเริ่มทำการตั้งค่าที่เรากำหนดไว้ทั้งหมด เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณจะกดเลือก กดเลือกครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าสัญญาณเราหายไปหมดเลย ทีนี้ถ้าของใครเกิดปัญหา ในกรณีเดียวกับของคุณหนึ่งเห็นไหมครับ กดปุ๊บ การตั้งค่ามันไม่ยอมไปอยู่ที่การตั้งค่าใหม่ ถ้ากรณีแบบนี้ให้เราไปเซตการตั้งค่าเพิ่มเติม สาเหตุที่คุณหนึ่งแนะนำให้พวกเราเซตการตั้งค่าตามที่คุณหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดนั้น ในวิธีนั้นจะเป็นวิธีในส่วนของเครื่องหรือซิมการ์ดเครือข่ายของท่านผู้ชมเอง หรือของพวกเราเองเนี่ยที่รองรับในระบบ ห้าจี ดังนั้นมันจะไม่สามารถใช้ในส่วนของการตั้งค่าที่คุณหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดได้เนี่ยสังเกตดูอีกทีนึงครับ กดอีกทีนึง เดี๋ยวมันจะดีดขึ้นไป ถ้าใครเจออาการแบบนี้ก็คือมันดีดขึ้นแบบนี้ให้พวกเราไปเซตการตั้งค่าเพิ่มเติมตามที่คุณหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้ครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ก่อน กดเข้าไปใหม่ครับ แล้ว เลื่อนลงไปครับ ไปที่แบร์ ตัวนี้ครับ ให้เราติ๊ก ในการตั้งค่าตรงนี้ครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดเลย ยกเว้นไม่ระบุตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดเลย ติ๊กแบบนี้ครับ ติ๊กไป จะมีกี่ค่าก็ติ๊กไปให้หมดเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ อ่า เลือกให้ได้แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดตกลง แล้วให้เรากดไปที่จุดสามจุด เลือกบันทึก เขาจะเด้งมาที่หน้าการตั้งค่าหลักที่เป็น apn แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้นะครับ ทีนี้ เราจะทำการเลือกกดเลือก สังเกตตรงนี้ครับ สัญญาณหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสัญญาณจะกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาแล้วนะครับ และที่เราถูกเลือกก็ยังถูกเลือกได้อยู่ มันจะไม่เด้งไปที่หน้าหลักของระบบที่เขาเซตไว้เรานะครับ ในที่นี้มันถูกบังคับในส่วนการตั้งค่าของเราแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากดออกมาได้เลยครับ ถ้ามีแอปอะไรเปิดค้างอยู่ก็แนะนำให้กดปัดออกไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเซตการตั้งค่าและเลือกการตั้งค่าที่เราเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาทำในขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยครับ ปัดหน้าจอลงมา แล้วให้เรามาเลือกโหมดเครื่องบินตัวนี้ครับ กดเปิดโหมดเครื่องบินก่อนครับ การเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ จะเป็นการตัดสัญญาณเน็ตทั้งหมดเลย ตัดออกทั้งหมดเลย แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ นับหนึ่งถึงห้าในใจก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดปิดโหมดเครื่องบินครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ ข้อมูลมือถือเราจะทำงาน ถ้ามันไม่ทำงานเราก็กดเลือกให้มันทำงานซะนะครับ ข้อมูลมือถือ เพราะในที่นี้เราจะไม่เกี่ยวกับ Wi-Fi นะครับ เกี่ยวกับซิมการ์ดของเรา แล้วรอดูครับ อ่า สัญญาณเน็ตเรามาแล้วนะครับ ตรงนี้ เมื่อมาครบแบบนี้แล้วนะครับ มีกี่แอปเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปนะครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ว่างเปล่าแบบนี้นะครับ พอหลังจากนี้แล้ว ทีนี้มาขั้นตอนสำคัญแล้วครับ เราจะมา test สัญญาณกันครับว่าสัญญาณมันแรงขึ้นจากที่เราทดสอบต้นคลิปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เราก็กลับไปที่เดิมเลยครับ ไปที่ Google Chrome ของเรานะครับ แล้วพิมพ์ลงไปที่ช่องค้นหาเลยครับ F A S T fast dot com ตามนี้กดเลือกครับ เราจะทำการทดสอบนะครับ ในระหว่างนี้ก็รอครับ อ่า นี่คือผลจากการทดสอบนะครับ เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกจุดสามเมกเลยนะครับ จากเดิมมันแค่สี่เมกเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเดี๋ยวคุณหนึ่งเทียบให้ดูครับ อันนี้ที่เราใช้ครั้งแรกนะครับ พอหลังจากที่เรา เซตการตั้งค่าตามที่ครูหนึ่งแนะนำแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกจุดสามอันนี้ของครูหนึ่งนะครับซึ่งสัญญาณแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นั้นๆแล้วก็เครือข่ายนั้นๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากทดสอบทดลองใครใช้เครื่องยี่ห้ออะไรใช้ซิมเครือข่ายไหนยังไงก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับแรงขึ้นหรือเปล่าดีขึ้นไหมอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับวิธีการที่จะทำให้เน็ตเราแรงขึ้นนะครับติดตามรับชมเพิ่มเติมได้ที่ playlist เน็ตที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูหนึ่งจะแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับนะฮะก่อนที่เราจะหยุดคลิปนี้ไปนะครับ มีบางท่านอาจจะใช้แล้วรู้สึกว่าสัญญาณมันอาจจะแย่ลงกว่าเดิมทีนี้เราก็มีวิธีการแก้กลับครับวิธีการแก้กลับให้ทำแบบนี้ครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรา กลับเข้าไปเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต ไปที่ การ์ดซิมการ์ดตัวนี้ครับ ไปเลือกซิมการ์ดที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้ครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่ชื่อจุดเข้าใช้งาน เราจะเห็นว่าตอนนี้มันถูกติ๊ก ในเครือข่ายที่เราเลือกเองอยู่ตามนี้ครับเครือข่ายที่ครูหนึ่งสอนมาตั้งแต่ข้างต้นทั้งหมดนะครับอันนี้กรณีสำหรับคนที่ใช้แล้วรู้สึกมันไม่โอเคดังนั้นเราก็สามารถกลับ เปลี่ยนมาใช้เครือข่ายเดิมได้ครับด้วยวิธีการกดเลือกตัวนี้ครับกดเลือก แค่นี้เองนะครับพอกดเลือกตามนี้เสร็จปุ๊บนะครับสัญญาณจะหายไปแล้วมันจะขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เราก็กดออกไปได้เลยครับตามปกติเลยเพียงแค่นี้เน็ตของเราก็กลับมาเร็วแรงเหมือนเดิมแล้วและยังมีอีกมากมายอีกหลายคลิปหลายวิธีเลยในวิธีแก้ปัญหาเน็ตช้าเน็ตอืดครูหนึ่งได้รวบรวมเอาไว้ที่ playlist ที่เขียนว่าเน็ตใน YouTube ครูหนึ่งสอนดียังไงก็ไปกดดูเพิ่มเติมได้ที่ playlist นั้นได้เลยส่วนใครใช้เครือข่ายไหนใช้แล้วเป็นยังไงแรงไม่แรงยังไงคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ